สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ควันหลงนะครับจากการแข่งขัน ฟุตบอล ยู สิบหก ปีชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนนะครับที่ประเทศอินโดนีเซียเมื่อคืนนี้นะครับในรอบชิงชนะเลิศ ระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติออสเตรเลียนะครับ ก็ถือว่าน้องเจ้าหนูนักเตะไทย สามารถทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมากครับ อันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลย เราจะเห็นวี่แววนะครับความน่าตื่นตาของนักเตะทีมชาติไทยในชุดนี้อย่างชัดเจน มันเป็นการเล่นที่ค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะครับมีจินตนาการ อย่างที่ เป็นคุณสมบัตินะครับของทีมที่จะก้าวไปสู่ระดับเอเชีย แต่ก็ยังว่าครับยังเป็นทีมระดับเยาวชนเราอยู่ เราจะต้องรักษา วิธีคิดแบบนี้รักษา passion แบบนี้ของเด็กๆไว้ แล้วก็ความสามารถเฉพาะตัวเนี่ยมีแววที่จะพัฒนาขึ้นไปได้ยอดเยี่ยมในอนาคตอย่างยิ่งครับ อย่างที่ผมพูดเลยครับเราจะต้องหาทีมแข็งแกร่ง มาอุ่นเครื่องกับน้องๆกลุ่มนี้และพยายามให้น้องกลุ่มนี้เนี่ยเข้าไปชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียหรือไปชิงแชมป์โลกให้ได้ เพราะว่าจะได้พบกับทีมที่มี ranking สูงๆแล้วก็เป็นทีมในระดับคลาสบอลสูงๆครับ อย่างออสเตรเลียเขาก็ติดใจนะครับ เขาโค้ชเขาเองเนี่ยเขาประทับใจการเล่นของทีมชาติไทยอย่างมาก นะครับถึงขั้นจะขออุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยอีกครั้งนะครับเพราะว่ายังคาใจอยู่เจอกันสองครั้งเนี่ยเขายังคิดว่าเขาเสมอเราก็จริงครับ เราเสมอออสเตรเลียจริงๆ ในมุมมองเหล่านี้เรามุมมองมีมุมมองไปทางเดียวกันครับว่า สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ทีมชาติไทยเนี่ยสามารถเอาชนะเวียดนามมาได้ในระดับหนึ่งคือเราเป็นฟุตบอลที่เหนือกว่าเวียดนามระดับหนึ่ง เช่นเดียวกันนะครับในรอบรองชนะเลิศ ทีมชาติออสเตรเลียก็สามารถต้อนนะครับผมใช้คำว่าต้อนเลยเอาชนะทีมชาติอินโดนีเซียมาในฟุตบอลในอีกระดับหนึ่ง ซึ่งผมบอกแล้วครับว่าฟุตบอลอินโดนีเซียเนี่ย ก็ยัง สู้มาตรฐานฟุตบอลของออสเตรเลียไม่ได้ แล้วก็การเล่นมันก็เห็นชัดเจนว่าออสเตรเลียเหนือกว่ามากนะครับทางด้านรูปแบบการเล่นทักษะการเล่นต่างๆซึ่งออสเตรเลียเป็นฟุตบอลใน ลักษณะเป็นฟุตบอลใน academy เป็นฟุตบอลในตำรับการเตะฟุตบอลที่ค่อนข้างจะได้มาตรฐาน มาตรฐานของออสเตรเลียคือมาตรฐานระดับโลกครับ ไม่ใช่แค่เอเชียนะครับ การจับบอลจ่ายบอลรูปแบบการเล่นวิธีคิดของเด็ก วิธีการวิ่งวิธีการเลี้ยงบอลส่งบอลเนี่ยเป็นมาตรฐานระดับโลกครับออสเตรเลียผมบอกแค่นั้นแหละ เพียงแต่ว่ามาตรฐานระดับโลกเนี่ยมันบรรจุอยู่ในทีมเยาวชน แต่ปรากฏว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยเจ้าหนูวัยสิบหก สิบเจ็ดปีเนี่ย บางคนแค่อายุสิบห้าปีเนี่ยกลับมีทักษะอีกแบบหนึ่งก็คือความความสามารถเฉพาะตัวเราจะเห็นได้นะครับในนักเตะระดับโลกอย่างเนย์มาร์ นักเตะระดับโลกอย่างโรนัลโด หลายๆคนครับที่โดดเด่นขึ้นมา แล้ว ไอ คิว บอลนะครับในระดับ ผมบอกไปเลยครับ ในระดับซุปเปอร์สตาร์หลายๆคนเลยที่บรรจุอยู่ในเด็กของเราซึ่งโค้ชญี่ปุ่นแล้วก็หลายๆคนที่เล็งเห็นแล้วครับว่าเด็กเรา ดี เอ็น เอ เราเนี่ยสุดยอดจริงๆเราจะเห็นได้ชัดเจนจากเด็กอายุสิบหกปีในชุดนี้ครับ ยู สิบหก ชุดนี้เนี่ยคือสิ่งที่พิสูจน์แล้วครับว่า ดี เอ็น เอ เรามาดีจริงๆ นะครับเขาเขาไม่ได้อยู่ใน academy กันทุกตัว ส่วนมากเป็นนักเตะในระดับโรงเรียนด้วยซ้ำไปเป็นนักเตะ ใน โรงเรียนต่างๆในระดับมัธยมที่แข่งกีฬานักเรียนกันมา แต่นะครับ ดี เอ็น เอ ไอ คิว บอลของเขา นะครับสิ่งที่สิ่งที่มาจากจิตใจของเขาในส่วนเบื้องลึกจริงๆในการเล่นของเขาเนี่ย ผมบอกไว้เลยครับไม่ได้ไม่ได้แพ้ซูเปอร์สตาร์ในระดับโลกแต่อย่างใด มันทำให้ออสเตรเลียเกิดความประทับใจในความสามารถเฉพาะตัวของเด็กเหล่านี้ มันไม่ใช่แค่เทคนิคการเตะนะครับ มันหมายถึงหัวใจนะ มันหมายถึงหัวใจในการเล่นมันหมายถึงจิตใจที่ต่อสู้ จิตใจที่ไม่ยอมแพ้ มันหมายถึงเลือดนักสู้นั่นแหละครับพูดได้ง่าย ดี เอ็น เอ เหล่านี้มันมันจุอยู่ในช้างศึก ซึ่งมันมีจริงครับซึ่งโค้ชญี่ปุ่นหลายๆคนกล่าวถึงเนี่ย เราเห็นชัดตาเลยเมื่อวานนี้เด็กเรายอดเยี่ยมมาก พอสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นแล้วเด็กเรามีศิลปะนะ ผมบอกว่ามีศิลปะในการเตะนะครับที่ทำให้เราตื่นตะลึงได้เลยว่าเอาเด็กขนาดนี้เล่นได้ยังไงเนี่ย ทำไมเขาส่งบอลแบบนี้เขาทำไมเขามีไอเดียในการเล่นขนาดนี้ นะครับมันมันมันออกไปทางงานศิลปะเลยครับในการเล่นงดงามครับ นี่แหละครับคือวี่แววที่เราจะต้องต่อยอดและรักษาเด็กเหล่านี้ไว้ให้ได้ในฝีเท้าทางด้านร่างกายและก็อนาคตอีก เจ็ดแปด ปี และที่สำคัญที่สุดแผนงานนะครับ แผนงานต่างๆของสมาคมแล้วก็โค้ชเนี่ยจะต้องถึงเด็กด้วย มองเด็กกลุ่มนี้ต้องมองให้ถึงและต่อยอดให้ได้ด้วย นะครับไม่ทำให้ศักยภาพเด็กเหล่านี้ลดลง นะครับเราจะต้องถึงครับ นักเตะเรามี ดี เอ็น เอ ดีแล้วในวิธีวิธีการมองวิธีการบริหารจัดการเด็กจะต้องถึงด้วย จะต้องมีคลาสระดับโลกด้วย นะครับ ผมบอกไปเลยครับว่ามันต้องมันต้องมีกุนซือหรือมีคนที่คิดในระดับ world class จริงๆอะ ถ้าจะสามารถดูแลเด็กที่มีความพิเศษแบบนี้ขึ้นไปได้ นะครับเช่นเดียวกันผมพูดแต่เรื่องแมนนี่ปาเกียวก็พูดจริงๆครับ แมนนี่ปาเกียวถ้าไม่ไปเจอกุนซือของเขาหรือว่าไปไม่ไปเจอโค้ชของเขาที่ฝึกซ้อมให้เขาเนี่ยเขาไม่สามารถไปถึงระดับโลกได้ เพราะว่าลำพังเนี่ยนะครับความสามารถเฉพาะตัวหรือความเป็นอัจฉริยะในตัวนักกีฬาเนี่ย มันจะต้องได้รับการประคับประคองจากคนที่เป็นอัจฉริยะที่ผมใช้คำว่าครูเหมือนกัน นะครับถ้าเราทำได้นะเปลี่ยน mindset พัฒนารูปแบบวิธีคิดผมเชื่อว่าโค้ชของเราเก่งทุกคน โค้ชเจเด็ดมีลาภนะครับโค้ชได้หลายคนเก่งทุกคนครับผมอยากจะพูดเรื่องโค้ชนิดนึงนะ นะครับในคลิปนี้ หลายๆคนนะครับโค้ชโย่งโค้ชจะเด็ดนะครับโค้ชมาโน่หลายๆคนเนี่ยผมคิดว่ามีดีทุกคนครับ เพียงแต่ว่าในวิธีการของท่านนั้นๆน่ะ ในการโค้ช ทุกคนที่เป็นโค้ชมาแล้วสร้างผลงานมีทั้งดีมีทั้งไม่ดีทุกคนนะมีมีทั้งดีมีทั้งไม่ดี เราจะไปฟันธงตรงๆไม่ได้เหมือนคลิปที่แล้วเนี่ยผมพูดว่าเด็กเราเล่นช้าลงเป็นเพราะทีมงานครับไม่ได้เป็นเพราะนักเตะ แต่ผมก็ให้เกียรติ ผมให้ความเคารพโค้ชจะเด็ด เพราะว่าทุกคนที่ผ่านชีวิตมาขนาดนี้ นะครับทำงานมาเนี่ยมีศักดิ์ศรีทุกคนครับ มีศักดิ์ศรีในวิชาชีพทุกคนและเคยสร้างผลงานได้ยอดเยี่ยมมาทุกคน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ ท่านเหล่านี้นะไม่ว่าจะเป็นโค้ชโย่งโค้ชมาโน่โค้ชจะเด็ดโค้ชเตี้ยโค้ชอะไรก็ตามแต่นะฮะในบ้านเราเนี่ย ทุกคนเคยทุ่มเททุกคนเคยเสียหยาดเหงื่อน้ำตามากับเกมทั้งสิ้น สิ่งเหล่านี้อย่าให้สูญเปล่านะครับเราต้องไม่วิพากษ์วิจารณ์ในสิ่งที่เสียหายหาย เราจะต้องนะครับมองดูคุณงามความดีของท่านเหล่านี้ นะครับในสิ่งที่ท่านทำมา สิ่งใดก็ตามแต่ที่มันเป็นสิ่งที่ผิดหูผิดตาเรา ผมพูดไม่ตรงแหละผมถึงโดนดราม่าอยู่ในบางครั้งนะครับมาหาว่าผมไปว่านักเตะที่จริงผมไม่ได้ว่านักเตะหรอกครับ สิ่งต่างๆมันเกิดจากโค้ชนั่นแหละ เพียงแต่ว่าท่านเองก็ไม่ใช่ว่าจะผิดพลาดอะไร มันเป็นวิธีคิดซึ่งไม่ผิด แต่มุมมองผมมันเป็นมุมมองใหม่ นะครับในการเล่นฟุตบอลเนี่ยมันมันต้องเล่น จังหวะ press มันต้อง press ครับ แล้วเด็กเราเนี่ยมี speed บอลที่สูง นะครับถ้า speed บอลไม่สูงแล้วเด็กเราจะเล่นไม่ได้ นี่พูดง่ายๆครับว่าตอนนี้ในโค้ชเราต้องทันนักเตะนะ เราต้องพัฒนาไปทันนักเตะเราต้องประคองนักเตะขึ้นไปให้ได้เราจะมีวิธีคิดเหมือนทีมชาติไทยในยุคก่อนมาผ่านมาเนี่ย ไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องให้เกียรติโดยเฉพาะโค้ชในระดับทีมชาติที่ผมให้เกียรติทุกท่านครับ ถือว่าท่านเป็นผู้ที่มีเกียรติ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยผมก็จะพูดในแง่มุมที่ผมสามารถพูดได้ในฐานะสื่อนะครับในที่จะพูดได้ เพราะฉะนั้นมุมมองที่เราวิพากษ์วิจารณ์โค้ชหรือนักเตะเราต้องเห็นคุณงามความดีของท่านเหล่านั้นด้วย นะครับ เราจะไปพูดขาดไม่ได้ในเมื่อท่าน เคยพูดง่ายๆใครเคยเป็นผู้นำมาจะรู้ครับ ว่าในแต่ละโปรเจกต์ในแต่ละสิ่งที่กำลังทำงานอยู่เนี่ยทุ่มเทแรงกายแรงใจหยาดเหงื่อแรงใจเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เสียสละ ชีวิตคนเรานะครับโดยเฉพาะการเป็นผู้นำการเป็นโค้ช การเป็นผู้นำในการทำงานต่างๆเนี่ยมันต้องเสียสละอย่างยิ่งครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเกียรติ ไม่ว่าจะเป็นโค้ชมาโน่ถึงจะแพ้จีนก็ตามแต่เขาก็มีเกียรติครับ โค้ชโย่งถึงจะทำให้ทีมตกรอบมาก็มีเกียรติครับ โค้ชจะเด็ดเช่นเดียวกันครับเคยมีผลงานกับท่าเรือเคยมีผลงานกับ ทีมระดับนักเรียน เยาวชนมามากมายเกียรติของท่านก็มีเยอะ นะครับแต่สิ่งที่เราพูดเราก็ต้องเปิดใจฟังกันได้ว่า นะครับมันจะต้องปรับบางสิ่งบางอย่างเนี่ย มันไม่ใช่สิ่งถูกสิ่งผิดแต่มันเป็นสิ่งที่ต้องเดินมันเป็นสิ่งที่ต้องไปคือเวที่มันจะต้องไป มันจะต้องพูดกันตรงไปตรงมา และเกียรติของท่านเหล่านี้ต้องประดับไว้ครับ ประดับไว้ในใจของคนไทยทุกคน นะครับจะไปลบหลู่ดูหมิ่นท่านไม่ได้ในแต่ละคนแต่ละคน นะครับชีวิตมาถึงขนาดนี้แล้วผม อายุขนาดนี้ผมรู้ครับ ว่าทุกคนมีข้อผิดมีข้อพลาด แต่ในการทำงานผมเชื่อในจิตใจของแต่ละโค้ชแต่ละท่านเนี่ยทุ่มเท ดังนั้นนะครับ ผมจึงอยากจะกราบเรียนว่า เราควรจะพูดกันได้เปิดอกพูดกันได้แต่เกียรติในสิ่งที่เขาเคยทำมาสร้างมาเนี่ย นะครับเราต้องยกย่องเชิดชูครับ อย่าไปดูหมิ่นคือเหมือนเด็กอะนะครับอายุ ยี่สิบปีอายุสามสิบปียังเป็นเด็กๆเนี่ย ท่านคิดว่าสิ่งนี้มันผิดคนอายุสี่สิบ ห้าสิบที่เขาทำงานมาทั้งชีวิตนะ มันอาจจะมีข้อพลาดได้แต่คำพูดของคุณมันอาจจะไปทำลายชีวิต การงานของเขาทั้ง สามสิบ สี่สิบ ปีอายุการงานของเขาอะ ทำลายน้ำใจ คุณรู้ได้ยังไงครับว่าที่ผ่านมาเขาไม่เคยทุ่มเท รู้ได้ยังไงครับว่าที่ผ่านมาเขาไม่เคยเก่ง สิ่งที่ไปต่อไปทุกคนมีข้อผิดพลาดได้เราจะต้องไม่ย้ำตรงนั้นนะ เพราะฉะนั้นครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับกับเกมต่างๆเนี่ยที่ผมพูดไปเนี่ย ผมพูดโดยการให้เกียรติโค้ชทั้งสิ้น เพียงแต่ว่าในมุมมองของผมมันเป็นมุมมองที่ผมบอกเลยครับเด็กไทยชุดนี้ต้องเล่นเร็วเท่านั้นครับ และเด็กไทยชุดนี้ถ้าเล่นเร็วแล้วจะไม่เหนื่อยครับ แต่ถ้าเล่นช้านะท่านเคยปั่นจักรยานไหม นะครับต้องกราบเรียนอย่างนี้ท่านเคยปั่นจักรยานไหม ถ้าท่านปั่นไปเร็วๆแล้วท่านจะไม่เหนื่อยครับ แต่ถ้าท่านปั่นไปแล้วท่านชะลอแล้วท่านต้องปั่นขึ้นใหม่ท่านจะเหนื่อยครับ สั้นๆแค่นี้แหละครับ นี่คือสำหรับเด็กกลุ่มนี้และเด็กกลุ่มนี้เป็นเด็กอัจฉริยะครับ เด็กอัจฉริยะเนี่ยเราจะต้องตามเด็กให้ทัน แล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เด็กเหล่านี้เดินต่อไปให้ได้ให้ตรงจุด นะครับขอชื่นชมโค้ชเจเด็ดมีลาภและสตาฟทีมงานทุกคน รวมทั้งผู้จัดการทีม ยู สิบหก ครับ ขอชื่นชมปรบมือให้ขอคารวะเลย ว่าท่านทำมาได้ขนาดนี้ผมยอมรับสุดยอดเพียงแต่ว่าในสิ่งที่ผมชี้แนะไปเมื่อคลิปที่แล้วคือผมอยากจะบอกว่าปั่นจักรยานไปแล้วอย่าผ่อนลงมันปั่นขึ้นยากครับ แล้วเด็กกลุ่มนี้เป็นเด็กที่ชอบความเร็วครับ เขาเป็นเด็ก extreme ครับ เขาเป็นเด็ก Generation Z เขาต้องการสิ่งที่ ดึงดูดใจเขา เขาต้องการทำสิ่งใหม่ๆคิดอะไรไม่ออกนึกถึงหน้าเนมาครับเด็กๆกลุ่มนี้ เขาต้องการแบบนั้นนะครับเราต้องส่งเขาให้สุดเหมือนตำราเจแปนเบบอกว่าถ้าเด็กมีความสามารถพิเศษอะไรเราต้องส่งให้สุดครับ อะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นตำราเก่าอะ เราก็ต้องปรับปรุงเราก็ต้องดูเด็กด้วย นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกแค่นั้นเองครับไม่มีอะไรมาก สำหรับสิ่งที่ผิดหูผิดตาเมื่อคืนนี้การมอบรางวัล เอ็ม วี พี ให้กับนักเตะอินโดนีเซีย นะครับอีริกโทเฮียลงไปมอบเอง สำหรับผมถือว่าเป็นเรื่องที่น่าอับอายในระดับเอเชียครับ เพราะว่านักเตะของออสเตรเลียหลายๆคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นดาวซัลโวของออสเตรเลียนะ ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นแดนหน้าของออสเตรเลีย มีความเด่นกว่านักเตะอินโดนีเซียมาก นะครับแล้วก็รวมทั้งนักเตะไทยเนี่ยก็เด่นกว่านักเตะอินโดนีเซียเยอะครับ มีความสามารถต่างกันเยอะ ผมต้องบอกว่าอินโดนีเซียเนี่ย นะครับถูกออสเตรเลียกดจนแพ้ไปแล้ว ไทยเองเราก็กดเวียดนามจนแพ้ไปแล้ว สิ่งที่ผมเสียใจที่สุดคือการโพสต์ของ นายกสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียคนนี้แหละครับ บอกว่าทีมชาติอินโดนีเซียของเขาเนี่ยไม่ได้น้อยหน้า หรือไม่ได้ด้อยกว่าทีมที่เข้าชิงชนะเลิศเลย อย่าลืมนะครับว่าทัวร์นาเมนต์นี้แข่งในประเทศของท่าน คำพูดต่างๆการกระทำต่างๆเหล่านี้เป็นการไม่ให้เกียรติทัวร์นาเมนต์ในระดับอาเซียนเพื่อนบ้านเราทุกประเทศนะฮะ การมอบรางวัลให้นักเตะตัวเองเนี่ยมันเป็นการไม่ให้เกียรติ นะครับประเทศเพื่อนๆที่เข้าไปร่วมแข่งขัน ทัวร์นาเมนต์นี้ไม่ใช่ทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์ นะครับ ยู สิบหก ปีของอินโดนีเซียนะครับมันเป็นการชิงแชมป์ของระดับอาเซียน เป็นการชิงแชมป์ใน ทัวร์นาเมนต์ที่เป็นกลางทัวร์นาเมนต์ที่เป็นเกียรติ แล้วก็การมอบรางวัลเนี่ยมันเป็นสิ่งที่บ่งบอกให้เห็นชัดเจนถึงวิธีคิด passion ของสังคมฟุตบอลของอินโดนีเซีย นะครับผมไม่เห็นด้วย นะครับในสิ่งที่กระทำเหล่านี้ ผมจึงถือว่าเป็นสิ่งที่ ไม่ถูกต้องนะครับ ในสายตาผมนะ ผมสามารถจะพูดได้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ค้านสายตาเราก็พูดกันตามตรง แล้วก็สิ่งที่โพสต์ลงในโซเชียลเน็ตเวิร์ก ที่กล่าวว่าทีมชาติอินโดนีเซีย ยู สิบหก ชุดนี้เนี่ย มีความสามารถไม่ได้น้อยหน้าคู่ชิงชนะเลิศ ถ้าไม่เป็นคำกล่าวออกมาจาก นะครับ นักวิจารณ์บอลตอกต่อยหรือเป็นบุคคลทั่วไปเป็นแฟนบอลอินโดนีเซียผมจะไม่ว่าอะไรเลยครับ แต่นี่มันเป็นคำพูดออกมาจากท่าน นะครับผู้มีเกียรติก็คือท่านประธานสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซีย คำพูดนี้เป็นคำพูดที่ไม่ให้เกียรติทัวร์นาเมนต์ครับ และเป็นคำพูดที่ไม่ให้เกียรติทีมชาติไทย และก็ทีมชาติออสเตรเลีย คู่แข่งชิงชนะเลิศในทัวร์นาเมนต์ที่เล่นอยู่ในบ้านท่านครั้งนี้ด้วย